Malibu ห้าสองศูนย์แปด รุ่นเปิดฝาหน้าจาก Legend Walker ตอนนี้เขามีให้ถึง สี่ ไซส์แล้ว ใครเป็นสาย gadget ที่ต้องพกแท็บเล็ตตลอดเวลา เตรียมตัวกดได้เลย ไซส์แรก สิบห้า นิ้วใส่แท็บเล็ตได้ขนาดไม่เกิน
ใส่
สิบเอ็ด นิ้วส่วนไซส์
ส่วน
ยี่สิบ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบเก้าแนะนำให้ใส่แล็ปท็อปขนาดไม่เกิน
แนะ
สิบเจ็ด นิ้ว แถมขยายด้านข้างได้อีก เจ็ด เซนติเมตร เพิ่มความจุได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ วัสดุของกระเป๋าทำจาก Polycarbonate บวก ABS resin แข็งแรง ทนแรงกระแทก ไม่ทำให้แตกหรือว่าหักง่าย และยังทนต่อรอยขีดข่วน ช่วยรักษาให้ตัวกระเป๋ายังดูดี และเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย ตัวล็อก ที เอส เอ Security ใส่รหัสล็อกได้ สาม หลัก ล็อกได้รอบกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นฝาด้านหน้า หรือพื้นที่ช่องใหญ่ พื้นที่ด้านในกว้างขวาง มีการแบ่งช่องย่อยหลากหลายช่อง จัดของได้เป็นสัดส่วน หยิบง่าย จัดระเบียบได้ดี ด้านข้างกระเป๋ามาพร้อมตะขอแขวน ช่วยลดภาระระหว่างเดินทางได้อีกด้วย Malibu ห้าสองศูนย์แปด มีสินค้าพร้อมส่งแล้ว เข้าไปช็อปกันได้เลย JPTRAVELSTORE แบรนด์จำหน่ายกระเป๋าเดินทางนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นและเยอรมัน